ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เสียงปืนอาจจะเงียบ แต่สงครามประสาทกำลังดังขึ้นทุกวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมยั่วยุของกัมพูชาและการสวนกลับนิ่ง ๆ ของไทย เกมล่าสุดเกิดขึ้นที่ช่องอานม้า เมื่อไทยพาทูตทหาร แปด ชาติไปดูหลักฐาน แต่กลับถูกทหารกัมพูชาเข้ามาป่วน อ้างว่าไม่แจ้งล่วงหน้า ซึ่งแม่ทัพภาคสองของไทยก็ตอบกลับไปนิ่มๆว่ามันเป็นลีลาของเขมร คือการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ แต่ไม่มีผลอะไร ในขณะเดียวกันที่สระแก้วก็มีการปลุกระดมมวลชน ทั้งคนแก่และพระสงฆ์มาประท้วงกดดันให้เรารื้อรั้วลวดหนาม แต่คำตอบของไทยก็ชัดเจนว่าไม่รื้อและอาจจะเสริมเพิ่ม เป็นการประกาศว่าเกมกดดันแบบนี้ใช้กับเราไม่ได้ผล แต่ที่มันเลวร้ายที่สุดคือการปล่อยข่าวปลอม โดยกัมพูชาอ้างว่าไทยใช้กระสุนฟอสฟอรัสขาว ซึ่งโฆษกกองทัพบกก็ออกมาปฏิเสธทันทีว่าไม่เป็นความจริง และชี้แจงว่าการใช้ของเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายสากล และฟอสฟอรัสขาวไม่ใช้อาวุธเคมี การปล่อยข่าวแบบนี้คือการสร้างเรื่องเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการเคลื่อนไหวทางทหาร ซึ่งท่าทีของไทยก็ชัดเจน แม่ทัพภาคสองบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ คือพร้อมทั้งคุย แล้วก็พร้อมทั้งรบ นี่คือภาพของสงครามประสาทที่สมบูรณ์แบบ ฝ่ายหนึ่งใช้การยั่วยุและข่าวปลอมเป็นอาวุธ ในขณะที่อีกฝ่ายใช้ความนิ่ง ความจริง และความพร้อมรบเป็นคำตอบ ซึ่งกองทัพอากาศก็เพิ่งโพสต์ภาพเครื่องบินรบอัลฟาเจ็ตเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปพร้อมๆกัน คุณล่ะครับ คิดว่าการตอบโต้ที่สุขุมของไทยเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลย และถ้าชอบการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ